สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดารา for you
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ เพจเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ข้อความกำกวมนะคะ เกี่ยวกับคู่รักเลิกกันแบบเงียบๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีการเดาว่าเป็นคู่เวียของเบลล่าของเรานะคะ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่เกิดการกุข่าวปลอมหรือว่ามีการเข้าใจผิดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าใจผิดมาแล้ว หาว่าหนุ่มเวียเนี่ยได้เกิดประสบอุบัติเหตุนะคะ ถึงขั้นเข้า ไอ ซี ยู กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ในในโลกโซเชียลนะครับว่าคุณเวียเนี่ยขับรถคว่ำแล้วก็ก๊าซ
ใช่ค่ะ นี่
แอล พี จี เนี่ยระเบิดกลางทางด่วนนะฮะ
เออ เออ
แล้วไฟคลอกเลยนะฮะโอ้โหอยู่อาการสาหัส
โอ้โฮ นี่ไง
ต้องบอกเลยนะฮะเป็นเป็นเป็นแบบเป็นเรื่องโกหก
ไม่จริงใช่ไหมคะ?
แล้วดาราหลายคนระดับพระเอกเนี่ยโดนอย่างนี้มานักต่อนัก
อืม อืม
อย่างนั้นวอนให้ท่านผู้ชมนะฮะถ้าดูข่าวโซเชียลแบบนี้ลองติดต่อดูเช็คอะไรให้มันจริงๆนะฮะ
ใช่
หลังจากที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคู่รักของตัวเองนะคะ หนุ่มเวียก็ออกมาโพสต์ ไอ จี นะคะ ถึงสาวเบลล่าหวานมากๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญล่าสุดที่ผ่านมาในคืนเขาดาวทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ เขาดาวด้วยกันสวีทหวานมาก โดยการ confirm โดยผู้จัดการของสาวเบลล่านะคะ แล้วก็มีการ repost อีกทีหนึ่งจากสาวเบลล่าอีก จะเอาอะไรมากมาย เขายังรักกันดีอยู่เนาะ โอเคนะ บาย ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย